เพชรตั้งหน้าตั้งตาคอยมาสิงคโปร์สามปีแล้วค่ะเพื่อนๆ การมาสิงคโปร์ของเพชรเป็นอะไรที่ฝันหวาน ต้องเจอทั้งสิ่งดีๆ ได้การต้อนรับอย่างดีเป็นแน่นอน คืนแรกที่เพชรมาถึงเพชรนอนโฮสเทลนะคะ คืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นแคปซูล เช็คอินเรียบร้อย อาหารเช้าเรียบร้อยดีค่ะ คืนที่สองมาโรงแรมสี่ดาวค่ะ เกิดอะไรขึ้น มาดูกันค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เพชรจ้า ก่อนอื่นนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เพชรหน่อยนะคะ วันนี้เพชรจะมาเล่าหัวข้อ ที่เพชรเกิดปัญหาในการเช็คอินโรงแรมสี่ดาวในสิงคโปร์ค่ะเพื่อนๆ เพชรกับแฟนอะฝรั่งอะค่ะ เราบินมากันคนละ flight นะคะ เพชรบินมาจากกรุงเทพมาสิงคโปร์ ฝรั่งบินมาจากจาการ์ตามาสิงคโปร์ค่ะ เพชรจะมาถึงก่อนค่ะ เพชรก็ได้บอกคุณฝรั่งไว้แล้วว่า เพราะว่าฝรั่งเป็นคนจองโรงแรมนะคะ เพชรก็บอกฝรั่งไว้แล้ว เธอส่งอีเมลหาโรงแรมให้หน่อยนะ เพราะว่าฉันจะไปเช็คอินก่อน บอกเขาด้วยว่ามิสเพชรรัตน์น่ะจะมาเช็คอิน ฝรั่งก็จัดแจงส่งให้เรียบร้อยเลยค่ะ ว่าเดี๋ยวคุณเพชรรัตน์เขาจะโชว์พาสปอร์ตกับ credit card ชื่อของคนจองนะ เพราะว่าเพชรจะมีบัตรเครดิตของคุณฝรั่งหนึ่งใบอยู่กับเพชรค่ะ พอมาถึงโรงแรมปุ๊บ เพชรก็โชว์บัตรเครดิตแล้วก็พาสปอร์ตของเพชรเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าเช็คอินชื่อนี้ชื่อของฝรั่ง สาวน้อยที่เคาน์เตอร์ก็ action เลยค่ะ เพราะว่าเพชรเดินมาก็หน้าตาแบบนั่ง เอ็ม อาร์ ที แล้วก็เดินมาโรงแรมค่ะ ไม่ได้นั่งแท็กซี่ แวะตรงนู้นแวะตรงนี้ก็คือเช้าตื่นมาเขียนคิ้วนิดหน่อยทาปากนิดหน่อยก็ออกมาเลยค่ะ ก็สภาพก็รองเท้าผ้าใบอะค่ะ เสื้อยืด สาวน้อยที่ reception ก็ action เลยค่ะเพื่อนๆอ๋อ I I need your boyfriend passport because he don't tell me about you will check in. I เพชรก็เลยบอกว่าเขาบอกว่า ฉันต้องการพาสปอร์ตของแฟนคุณนะ แฟนคุณไม่ได้บอกเราว่าคุณจะมาเช็คอิน เพชรก็ขึ้นเลยค่ะ เพชรก็บอกว่า คุณตรวจสอบดูก่อนไหม ก่อนที่คุณจะ complain เราอ่ะ คุณอยากให้เราเปิดอีเมลไหม สาวน้อยก็ยังไม่หยุดค่ะ สาวน้อยหน้าเคาน์เตอร์โรงแรมสี่ดาว No no we don't get your email we don't have any email from you เขาไม่ได้อีเมลจากคุณ ฉันไม่ได้อีเมลจากคุณ ฉันไม่มี คุณส่งไปที่ไหน คุณส่งไปที่การจอง คุณส่งไปที่สาขาไหน มีหลายสาขานะ ตะลิงไหม จะบอกเนี่ยแหละ โรงแรมเนี้ยแหละ สาขาเนี้ยแหละ สาขาตะริงตะริงเนี่ยแหละ จะให้ฉันโชว์อีเมลไหม สาวน้อยก็ไม่หยุดค่ะ สาวน้อยก็ action อีกว่า คุณส่งไปที่ไหน คุณส่งไปที่ไหน คราวนี้เพื่อนข้างๆที่สาวน้อยกำลัง action ก็เดินมา สาวน้อยก็ดันเพชรเข้าไปหาเคาน์เตอร์ข้างๆเลย คิดว่าสาวน้อยหน้าเคาน์เตอร์คงจะ ประจำเดือนไม่มา ประจำเดือนจะหมดอายุ แต่ยังเด็กอยู่นะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรหน่อย ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ค่ะ เพชรขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าเพชรก็เหนื่อยจากการเดินมา และยังจะต้องมาเจอปัญหานี้ ซึ่งเราวางแผนกันไว้แล้วว่า ส่งอีเมลให้เสร็จสรรพเลย เวลาฉันไปเช็คอินเนี่ย จะได้โชว์ your passport หรือโชว์ฉันพาสปอร์ตหรือ credit card อะไรอย่างเงี้ย จะได้เช็คอินเลย จะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรอีก สุดท้าย ส่งอีเมลก็แล้ว อะไรก็แล้ว ก็ยังมีปัญหาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เลยอ่ะไปอีกข้างๆผู้น้องผู้หญิงข้างๆ ก็บอกว่า เออ ฉันขอดู your email หน่อยได้ไหม ขอดูอีเมลที่คุณส่งหน่อย เพชรก็เปิด เปิด อ่ะดู พอขอดูเขาก็บอกขอโทษนะ เราไม่ได้รับ your email คุณเลยอ่ะ คุณส่งไปที่การจอง คุณไม่ได้ส่งมาที่เคาน์เตอร์เช็คอิน เออ แล้วไอ้คนที่รับจองเนี่ย ไอ้ฝ่ายจองเนี่ย ไม่คุยกันหน้าเคาน์เตอร์เลยหรือไง นี่คือเรื่องจริงว่านี่โรงแรมสี่ดาวนะ เวลาลูกค้าจองจองผ่านคนในออฟฟิศหรืออะไรสักอย่าง ออฟฟิศเนี่ย เวลาเราโน้ตไปว่าเพิ่งส่งอีเมลสองสามวันก่อนเองนะคะ ว่าให้เพชรรัตน์เข้ามาเช็คอินได้ก่อนอะแล้วก็โชว์แบบโชว์อีเมล คือเขาไม่คุยกันนะคะ คนรับจองเจ้าหน้าที่รับจองที่นั่งอยู่ในห้องในออฟฟิศกับเคาน์เตอร์ที่เราไปเช็คอินเนี่ย ไม่ส่งข้อมูลหากันเลย แล้วก็จะมาโทษเราว่า เออคุณคุณคนที่จองเนี่ยไม่ได้ส่งอีเมลบอกเราเลย อืม แล้วก็มาขึ้นเสียงใส่เราด้วยนะคะที่สำคัญอ่ะ คือด้วยน้ำเสียงด้วยโทนของคนสิงคโปร์จะไม่ได้สุภาพนอบน้อมเหมือนในเมืองไทยใช่ไหมคะ ในเมืองไทยเนี่ยถ้าเราไปโรงแรมสี่ดาวเนี่ยเคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยจะนอบน้อมเราพอเราได้ยินคำว่าครับคำว่าค่ะเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออมีคำมีหางเสียงใช่ไหมคะ แต่ด้วยน้ำเสียงโทนของคนสิงคโปร์อ่ะพูดก็พูดพูดก็พูด คุณส่งไปที่ไหน เราไม่ได้รับอีเมลของคุณเลย คุณคนนี้ไม่ได้บอกฉัน ไม่ได้บอกทางเราว่าคุณจะมาเช็คอิน มันโรงแรมสี่ดาวนะ น้ำเสียงอะไม่รู้ไม่รู้ ชาวสิงคโปร์มันมีน้ำเสียงอ่อนหวาน น้ำเสียงยังไงเพชรไม่รู้ พอเพชรโชว์เสร็จเรียบร้อยอ่าเช็คอินได้ มันก็ทำให้ลูกค้าไม่ประทับใจนะคะ ถามว่าคราวหน้าเนี่ย อยากมาไหมโรงแรมเนี้ย โรงแรมดีนะคะ สวยงาม อยู่ห่างจากออชาร์ดประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ต้องเดินเอาหน่อยหรือก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที ได้หนึ่งสถานีค่ะ แต่ระบบการจองระบบเช็คอิน ไม่คุยกันเลยนะคะ โรงแรมสี่ดาวอ่ะ คุณไม่ส่งข้อมูลหากันเลย สุดท้ายเพชรก็เช็คอินได้ ก็นึกว่าจะจบ นอนไปหนึ่งคืนตื่นเช้าไปทานข้าวข้างล่าง ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ นอนคืนที่สอง ตื่นเช้าลงไปทานข้าวมีปัญหาค่ะ ห้องนี้เราจองพักสองคนนะคะ แต่ชื่อการจองเนี่ยเราไม่ได้ใส่ชื่อเรา เพราะว่าใช้บัตรเครดิตของฝรั่ง ฝรั่งเป็นคนจอง แต่เราก็เขียนไว้ในการจองแล้วแล้วว่าเวลาเช็คอิน ใครมาเช็คอิน เขาจะมาเช็คอิน ห้องหนึ่งจองสองคน breakfast สองคน วันที่สองเมื่อกี้เพิ่งลงไปทานข้าวมา พนักงานก็บอกชื่อห้อง ฝรั่งลงไปกินก่อนหนึ่งคน คือคุณเป็นโรงแรมสี่ดาวใช่ไหม ลูกค้าไม่ได้ลงไปพร้อมกันตลอด สามีภรรยาคนที่นอนด้วยกันในห้องสองคนเนี่ย เขาไม่ได้ลงไปทานข้าวพร้อมกันตลอด ส่วนใหญ่ผู้ชายลงไปก่อน เพราะผู้ชายต้องไปทำงาน ผู้หญิงตื่นสายหรือผู้หญิงกินช้า มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว สิบปีเพชรก็ทำอย่างนี้ เพชรไม่เคยไปกินพร้อมกันน้อยครั้งมาก ครั้งนี้คุณฝรั่งก็ลงไปก่อนรอบเจ็ดโมง เพชรก็ทำนู่นทำนี่ ตื่นพร้อมกันละค่ะ แต่ว่าเพชรทำแก้ไขวิดีโอเช็คนู่นเช็คนี่เช็คนั่น แพ็คกระเป๋า เพชรก็ลงไปรอบเก้าโมง พอลงไปก็ถามห้องเพชรสองห้องสองครั้งสามครั้ง เพชรก็บอกห้องนี้ คุณชื่ออะไร เราบอกว่าเราชื่อเพชรรัตน์อ๋อ the room booking is not named เพชรรัตน์อ๋อ ไอก็บอกชื่อฝรั่งไป เขาบอกว่า อ๋อ มีมีคนมากินแล้วนะ บอกอ๋อใช่ แฟนฉันมากินแล้วเมื่อเช้า แต่ฉันเพิ่งจะมาเนี่ยอ่าคุณน่าจะถามเออ booking name ชื่ออะไร ไม่ไม่ไม่ถาม ถามว่าคุณชื่ออะไร แล้วก็ตอบไปเพชรชื่อเพชรรัตน์อ๋อ booking ไม่ใช่ชื่อนี้ ชื่อนี้ ตอน booking ใครใครทำ booking สองชื่อกัน เขาก็ชื่อเดียวใช่ป่ะ คนจองอ่ะ คนจอง คนส่งอีเมล คนกดคลิกอ่ะ มันก็ชื่อคนเดียว แต่คุณน่าจะถามว่า ห้องที่คุณจองชื่ออะไร เราจะได้บอกชื่อแฟนของเราไปฝรั่งไป แต่ก็ถามว่าคุณชื่ออะไร What's your name เพชรก็บอกว่าชื่อเพชรรัตน์อ๋อ the booking ไม่ใช่ชื่อนี้นะ ก็ใช่สิฝรั่งเขาจอง คุณก็ถามดิว่า booking name อะไร คือมันทำไมมันต้องสร้างความปวดหัวให้เราด้วย อยากรู้จัง ห้องหนึ่งจองห้องไว้พร้อมอาหารเช้า ห้องหนึ่งนอนสองคน มันก็ต้องกินได้สองคนปะ มีคนหนึ่งลงไปแล้วคุณก็ติ๊กดิ มันเป็นโรงแรมสี่ดาวว่า มันติ๊กได้ มันเช็คได้อะถ้าคุณละเอียดหน่อยอะพนักงานอะนี่คือปัญหาที่ว่า ว้าว เมื่อคืนนอนแคปซูลเมื่อวันก่อนนอนคนเดียว เขาไม่เช็คเลยว่าห้องคุณ unit คุณอะไรเดินเข้าไปกินได้เลยอาหารจริงๆไม่ได้ต่างกันหรอก มี coffee มีไข่ มีข้าวผัด มีก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันเลย แต่โรงแรมสองดาว แคปซูลหนึ่งดาวแคปซูลไม่เช็คห้องคุณเลยไม่อะไรปล่อยให้คุณกินเลย แต่เราไม่ได้ว่านะที่ว่าเขาจะเช็คอะมันเป็นสิทธิ์ของโรงแรมที่จะเช็ค แต่คุณน่ะ คุณมีพนักงานอยู่อ่ะ พนักงานเนี่ย คุณเช็คดิห้องนี้ลงมาแล้วหนึ่งคน อีกคนหนึ่งยังไม่ได้ลงมาหรืออะไรอย่างนี้เขาจองไว้กี่คน ห้องหนึ่งเขานอนกี่คน มันเช็คได้มันดูได้ และอีกคนที่รับจองกับอีพวกเช็คอินกับอีพวก breakfast เนี่ยมันไม่คุยกันเลยอ่ะโรงแรมสี่ดาวอ่ะมันไม่คุยกัน มันคือมันสร้างความหงุดหงิดใจทำให้เราเกิดปัญหาในการเดินทางท่องเที่ยว คิดว่าพักสี่ดาวห้าดาวแล้วทุกอย่างมันจะ perfect ใช่ไหม มันไม่ใช่ ค่ะ วันนี้ก็เช็คเอาท์โรงแรมสี่ดาวค่ะ เดี๋ยวไปอยู่สามดาวค่ะ แล้วดูกันว่าการบริการ การเช็คอิน จะมีปัญหาไหม และเพชรก็บอกฝรั่งไว้แล้วนะคะ ว่าฝรั่งเธอส่งอีเมลไปหาโรงแรมสามดาวที่เราจะนอนกันพรุ่งนี้นะ คืนนี้ค่ะ ส่งไปเลยนะว่าเดี๋ยวมิสเพชรรัตน์เนี่ยจะไปเช็คอินก่อน เพราะว่าฝรั่งไปทำงานไปประชุม ทางไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวเพชรจะไปเช็คอินคนเดียวอีกรอบนึงค่ะ แล้วส่งไปเมื่อคืนค่ะ แล้วก็สักห้านาทีค่ะ ทางโรงแรมก็ตอบกลับมาว่า โอเค เราจะโน้ตไว้นะว่าคุณเพชรรัตน์จะมาเช็คอิน นู่นนี่นั่น เดี๋ยวลองดูค่ะว่าวันนี้ไปเช็คอินจะมีปัญหาอะไรไหม ขอบคุณค่ะที่รับชมในคลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้เพชรเช็คอินโรงแรมสามดาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อย smooth ดีค่ะ พนักงานพอมาถึงก็บอกว่าเออฉันได้ส่งอีเมลมาแล้วนะว่าฉันจะมาเช็คอินก่อน แล้วฝรั่งจะมาเช็คอินทีหลัง คุณหาอีเมลดูซิคุณเจอไหม เขาก็ขอดูชื่อ อ่า เจอ เช็คอินได้เลย เช็คอินได้ก่อนเวลาด้วยหนึ่งชั่วโมง อ่า เพชรก็ขึ้นมาห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่งรอฝรั่งค่ะ ฝรั่งออกไปประชุม เดี๋ยวก็คงจะกลับมา แล้วก็จะไปหาปูกินกัน Chilli Crab สิงคโปร์ เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ถ่ายวิดีโอด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ